เรื่องป่าช้าลี้ลับ บาปกรรมจากความหลอกลวง ในชานเมืองอันเงียบสงัด มีป่าช้าเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยความลับและเรื่องราวอันน่าขนลุก ผู้คนต่างเล่าขานกันว่าป่าช้าแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย เต็มไปด้วยความมืดมิดและอันตราย การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มชื่อชัย เขามีความโลภและเห็นแก่ตัว ชัยต้องการยึดครองที่ดินในป่าช้าแห่งนี้ เขาจึงวางแผนหลอกลวงลุงสมเจ้าของที่ดินเดิม ลุงสมเป็นชายชราที่ใจดี เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆ ใกล้กับป่าช้ามาหลายปี ชัยหลอกลวงลุงสมว่าจะซื้อที่ดินในราคาสูง ลุงสมด้วยความดีใจจึงเซ็นสัญญาขายที่ดินให้กับชัย แต่หลังจากเซ็นสัญญาแล้ว ชัยก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับลุงสม ลุงสมพยายามทวงเงินจากชัย แต่ชัยก็ปฏิเสธและขับไล่ลุงสมออกจากที่ดิน ลุงสมเสียใจและโกรธแค้น เขาสาปแช่งชัยและครอบครัวของเขาให้พบกับความทุกข์ยาก ลุงสมเสียชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน วิญญาณของเขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะยังคงโกรธแค้นชัยและครอบครัวของเขา วิญญาณของลุงสมกลายเป็นวิญญาณไร้หัว เขาหลอกหลอนผู้คนในป่าช้า สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่เข้ามาใกล้ ผู้คนต่างหวาดกลัวป่าช้าแห่งนี้ และไม่กล้าเข้าใกล้ ชัยรู้สึกผิดและกลัวคำสาปแช่งของลุงสม เขาพยายามขายที่ดินในป่าช้า แต่ไม่มีใครกล้าซื้อ เพราะกลัววิญญาณของลุงสมชัยและครอบครัวของเขาเริ่มประสบกับความทุกข์ยาก ธุรกิจของชัยล้มละลาย ลูกสาวของเขาป่วยหนัก และภรรยาของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ชัยรู้สึกสิ้นหวัง เขาตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากหมอผี หมอผีบอกชัยว่า วิญญาณของลุงสมโกรธแค้นเขาและครอบครัวของเขา ชัยจะต้องทำบุญกุศลเพื่อไถ่บาปและปลดปล่อยวิญญาณของลุงสม ชัยเริ่มทำบุญกุศลช่วยเหลือผู้ยากไร้และบริจาคเงินให้กับวัด แต่วิญญาณของลุงสมยังคงหลอกหลอนเขา เสียงร้องโหยหวนของลุงสมดังก้องไปทั่วป่าช้า ชัยรู้สึกหวาดกลัวและนอนไม่หลับ ข่าวลือเกี่ยวกับป่าช้าลี้ลับแพร่กระจายไปทั่ว ผู้คนต่างเล่าขานกันว่าป่าช้าแห่งนี้เต็มไปด้วยวิญญาณร้าย สื่อมวลชนมาทำข่าวเกี่ยวกับป่าช้าแห่งนี้ ผู้คนเริ่มสนใจและอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับป่าช้าลี้ลับ กลุ่มนักข่าวจากสำนักข่าวไทยทีวีนำโดยอ้อม นักข่าวสาวผู้กล้าหาญ ตี ช่างภาพหนุ่ม และต๋อย นักเขียนมากประสบการณ์ ตัดสินใจไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับป่าช้าแห่งนี้ พวกเขาต้องการพิสูจน์ว่าป่าช้าแห่งนี้มีวิญญาณร้ายจริงหรือไม่อ้อม ตี และต๋อย เดินทางไปยังป่าช้าลี้ลับ บรรยากาศของป่าช้าช่างน่าขนลุก อากาศเย็นยะเยือก เสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้ง เสียงนกร้องโหยหวน พวกเขาเริ่มรู้สึกกลัว แต่พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป พวกเขาไปที่กระท่อมเก่าๆของลุงสม กระท่อมเก่าๆนั้นทรุดโทรม เต็มไปด้วยฝุ่นละออง พวกเขาค้นหาหลักฐานเกี่ยวกับวิญญาณของลุงสม แต่พวกเขาไม่พบอะไรเลย ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากป่าช้า เสียงร้องโหยหวนนั้นน่ากลัวมาก พวกเขารู้สึกหวาดกลัว และวิ่งหนีออกจากกระท่อม พวกเขาไปที่วัดใกล้ๆกับป่าช้า พวกเขาพบพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกพวกเขาว่า ป่าช้าแห่งนี้เคยเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย แต่ปัจจุบันวิญญาณร้ายถูกส่งไปยังนรกแล้ว พระอาจารย์บอกพวกเขาว่า วิญญาณที่หลอกหลอนชัยและครอบครัวของเขาไม่ใช่วิญญาณของลุงสม แต่เป็นวิญญาณของป้าจัน ภรรยาเก่าของลุงสม ป้าจันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและวิญญาณของเธอยังคงโกรธแค้นชัย เพราะชัยแย่งชิงที่ดินของลุงสม อ้อม ตีและต๋อยไปพบชัย ชัยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเขาฟัง พวกเขารู้สึกสงสารชัยและตัดสินใจช่วยเขาไถ่บาป พระอาจารย์แนะนำให้ชัยทำบุญกุศลเพื่อไถ่บาป ชัยบริจาคเงินให้กับวัด สร้างศาลาการประเรียน และช่วยเหลือผู้ยากไร้ วิญญาณของป้าจันเริ่มสงบลง เสียงร้องโหยหวนของเธอเงียบลง ชัยรู้สึกโล่งใจและเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติอ้อม ตี และต๋อย รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยชัยไถ่บาป พวกเขารู้สึกภูมิใจที่ได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับป่าช้าลี้ลับ ป่าช้าแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ต้องห้ามอีกต่อไป ผู้คนเริ่มกลับมาเข้าใกล้ป่าช้า และป่าช้าแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ชัยรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำ เขาขอโทษจากวิญญาณของลุงสมและป้าจัน เขาสัญญาว่าจะใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และทำความดี วิญญาณของลุงสมและป้าจันรู้สึกพอใจ และพวกเขาก็ไปสู่สุคติ ชัยเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาขายที่ดินในป่าช้า และนำเงินไปบริจาคให้กับการกุศล เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้คนต่างยกย่องชัยในความดีของเขาอ้อม ตี และตอย ตัดสินใจเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวในป่าช้าลี้ลับ หนังสือของพวกเขาได้รับความนิยม ผู้คนต่างอ่านหนังสือของพวกเขา และเรียนรู้บทเรียนจากเรื่องราวของชัย ป่าช้าลี้ลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ผู้คนมาที่นี่เพื่อเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับบาปกรรมและการไถ่บาป ป่าช้าแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความดี และความหวังจบบริบูรณ์